สำหรับนักธุรกิจหรือใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กเน้นสำหรับการพกพาใช้งานนอกสถานที่นะครับ ต้องน้ำหนักได้ที่เบามากๆ มีปากกาแล้วก็สามารถ flip ได้เนี่ย วันนี้ทาง ASUS เขาได้เปิดตัวโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่แล้วครับ กับเจ้า ASUS ExpertBook B5 ตัวนี้เลยครับ ครับพบกับผมนบ ExtremeIT นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมอยู่กับโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS ในรุ่น expertbook B5 นะครับซึ่งจริงๆก่อนหน้าเนี่ยผมเคยรีวิวโน้ตบุ๊ก expertbook กันไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่านี่คือปีใหม่ปี 2022 แล้วนะครับทาง ASUS ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีการอัปเกรดมากมายหลากหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอนะครับสิ่งนี้คือสำคัญมากอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าหน้าจอในปีนี้เนี่ยจะเริ่มเป็นหน้าจอแบบ OLED มากยิ่งขึ้น ตัวนี้ทาง ASUS ได้มีการจัดมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็โน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องของน้ำหนักจะอยู่เพียงแค่ 1.3 กิโลแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานมากถึง 14 ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเครื่องจริงกันดีกว่านะครับมีหลากหลายอย่างมากที่ทาง ASUS เนี่ยจัดมาให้สำหรับนักธุรกิจเลยนะครับอย่างแรกก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวปากกานะครับปากกาโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มีมาให้ด้วยนะครับจะเป็นปากกาที่สามารถรองรับแรงกดได้ถึง 4,096 ระดับด้วยกันนะครับเป็นปากกาที่มีปุ่มกดสามารถวาดเขียนอะไรต่างๆได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมแอบตกใจที่ทาง ASUS ทำออกมาก็คือ ปกติเนี่ยถ้าเป็นโน้ตบุ๊กที่เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนหรือว่ามีปากกาเนี่ยเขาจะทำเป็นหน้าจอแบบกระจกนะครับก็คือหน้าจอที่มีความเงามากๆนะครับแต่ว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ได้เลือกใช้หน้าจอที่เป็นแบบด้านนะครับแบบด้านเนี่ยข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไรนะครับก็อย่างแรกเลยความสดของสีเนี่ยจะลดลงนะครับแต่พอมาเป็นกับ panel OLED แล้วเนี่ยสีสันยังคงสดอยู่นะครับแต่ข้อดีต่อมาเนี่ยก็คือมันจะไม่สะท้อนแสงไฟเลยนะครับต่อให้มีหลอดไฟอะไรต่างๆเนี่ยอย่างเนี้ยจะแทบเป็นกับว่ามันจะเป็น reflect สีขาวๆแต่ถ้าสมมติเป็นกระจกเนี่ยมันจะ reflect จนแบบมองไม่รู้เรื่องเลยนะครับแต่ถ้าสมมติมองด้วยตาเปล่าเนี่ยเราจะรู้สึกสบายตามากกว่าถ้าเราใช้งานในห้องที่มันมีพวกแสงไฟอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับด้านบนในส่วนของตรงนี้ครับจะมีในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมที่สามารถปรับระดับแสงแบบ3มิติได้เลยนะครับก็ช่วยให้มันสามารถจัดการเรื่องของระบบแสงเนี่ยได้ดีขึ้นประมาณ 25% แล้วก็สามารถเลื่อนเปิดปิดอย่างนี้ได้เลยครับก็หมายความว่าจะทำให้เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กหรือว่าโดนเข้ามาแอบล้วงข้อมูลดูตัวกล้องนะครับหน้าจอเครื่องนี้นะครับลืมบอกไปว่าตัวไซส์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 13.3 นิ้วด้วยกันนะครับเป็นโน้ตบุ๊กที่เรียกว่าเน้นสำหรับการพกพามากตั้งแต่เรื่องของน้ำหนักแล้วแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับด้านหลังของเขาเนี่ยจะทำเป็นรูปแบบเรียบๆเลยครับผมจะมีโลโก้ทาง ASUS อยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหัวมุมตัวนี้จะมีโลโก้ expertbook แต่มันมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆครับสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยมีการประชุม conference อยู่แล้วอาจจะบอกลูกน้องหรือทีมงานภายใน บ้านเราหรือว่าภายในออฟฟิศเรานะครับว่าถ้าสมมติมันมีไฟสีส้มติดอยู่ห้ามเรียกเราห้ามพูดคุยกับเรา เนื่องจากว่าตัว ASUS ExpertBook เนี่ยเขาจะมีซอฟต์แวร์ที่สามารถจัดการได้นะครับ ไม่ว่าเราจะเข้า Hangout Zoom Meeting นะครับผมหรือว่า Skype อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีไฟสถานะสีส้มติดบอกเอาไว้อัตโนมัติเลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าเปิดปิดก็ได้ หรือว่าจะปล่อย auto พอคนเดินเข้ามาเห็นเลขาเราเดินเข้ามาเห็นไฟสีส้มปุ๊บเขาก็จะไม่เรียกเรานะครับ อันนี้คือว่าเป็นกิมมิคที่ทำออกมาใช้งานได้จริงนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ ได้เป็น OLED ได้เป็น touch screen มีปากกามาให้แล้วนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยจริงๆโน้ตบุ๊กของทาง ExpertBook เนี่ยเขาจะมีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันนะครับ จะเป็นรุ่นที่สามารถกางได้ 180 องศาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่สามารถ flip ได้แบบ 360 องศา รุ่นที่ผมได้รับมาจะเป็นตัว flip ได้แบบ 360 องศานะครับ สามารถวางแล้วก็ตั้งเป็นแบบแท็บเล็ตก็ได้นะครับเผื่อแบบเวลาอยากจะไป present งานลูกค้านะครับ เราก็สามารถเปิดโฟลเดอร์งานอย่างนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยเราก็สามารถ present ลูกค้าได้นะครับ เปิดลากอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้น อันนี้คือเป็นโน้ตบุ๊กสำหรับสายธุรกิจจริงๆนะครับ แล้วก็ต้องพูดนิดนึงว่าเฮ้ยราคาโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ 29,900 บาท แต่ตัวโมเดลที่วันนี้มารีวิวเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 32,900 บาท หลายๆคนจะบอกว่าสเปคมันก็ดูไม่ได้แรงอะไรมากมาย ต้องแยกก่อนนะครับ นี่คือโน้ตบุ๊กสำหรับการทำงาน ไม่ใช่โน้ตบุ๊กสำหรับการเล่นเกม ดังนั้นโน้ตบุ๊กสายทำงานเนี่ยจะเน้นเรื่องของอึดถึกทน เบาแบตเตอรี่ดีนะครับ ตัวนี้ผ่านตัว Mystery Gate ด้วยนะครับทำให้เวลาการไปใช้งานเจอมีการตกกระแทกอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องกลัวเสียหายนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็ยังมีตัวมาตรฐานตัวนี้ครับ Intel EVO นี่ตัวนี้มีสติ๊กเกอร์ตัวนี้ถือว่ามั่นใจนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของการพับหน้าจอนะครับ เวลาจะใช้งาน Sleep Mode เนี่ยเราใช้งานอยู่ อยากจะปิดเครื่องนะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปิดเครื่อง เปิดฝามาปุ๊บเนี่ย มันจะทำการ Start up ได้อย่างรวดเร็วนะครับผมเนี่ยก็สามารถใช้งานได้แบบต่อเนื่องนะครับ การ sleep อะไรต่างๆเนี่ยจะตื่นได้เร็วมากนะครับ และจริง ๆ แล้วมาตรฐาน Intel EVO เนี่ยยังมีอีกหลากหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 ต้องมีพอร์ต Thunderbolt รองรับการตัดต่อภาพนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมีการลองทำการตัดต่อคลิปวิดีโอ รองรับการเล่นคลิปแบบ 4K 8K ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของเทคโนโลยี Intel Quick Sync นะครับ หรือว่าพวกค่าอะไรต่างๆ ที่ไว้ทำการ encode ถอดรหัสนะครับ ตัวนี้ถือว่ารองรับได้ทั้งหมดที่สำคัญเลยพอผมบอกว่ามันมีตัว Thunderbolt ใช่ไหมครับ ตัวนี้สามารถต่อจอแยกนะครับ 4K ได้สูงสุดถึง 4 จอด้วยกัน ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กสำหรับเอาไว้ทำงานอย่างดี แล้วก็ยังรองรับในเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันพวก Adaptive Sync ด้วย ตัวนี้คือถ้ามีสติ๊กเกอร์ Intel EVO เนี่ยจะสามารถทำอย่างนี้ได้ทุกเครื่องไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นตัว ASUS ExpertBook นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Eye Care ด้วยทำให้เวลาเรามองโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นานๆเนี่ยจะไม่เกิดอาการตาล้านะครับ ไม่เกิดอาการตาแห้ง อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆ ซึ่งผมได้ลองใช้งานจริงดูแล้วนะครับ ก็ แสงเนี่ยมันจะไม่ได้จัดจ้านเกินไปเหมือนแบบอารมณ์พวก OLED ที่มันเป็นจอกระจกนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นจอด้านนั่นเอง ในส่วนของตัวปุ่มคีย์บอร์ดครับ นี่เปิดออกมาดูนิดนึงนะครับ มีการสกรีนภาษาไทยมาให้นะครับผมตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเราจะมองว่าไม่มีตัว numpad เลยนะครับ แต่จริงๆเขาจะมีเทคโนโลยี numpad 2.0 นะครับที่ซ่อนเอาไว้ในส่วนของตัว touchpad เราสามารถกดเปิดใช้งานอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตัว touchpad ก็จะเปิดขึ้นมา เราสามารถกดพิมพ์ตัวเลขได้ ใช้งานได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าต้องการปิดก็กดซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งรอบ และในส่วนของมุมตัวนี้นะครับ เราสามารถตั้ง key profile คีย์ลัดได้นะครับ ว่าจะให้ใช้งานเป็นอะไรเนาะ ตัวนี้เป็นการเปิด numpad อย่างตัวนี้ตั้งเอาไว้เป็นตัวเครื่องคิดเลขนะครับ เราสามารถกดอย่างนี้แล้วก็ลากลงมานะครับ จะเป็นการเปิดตัวแอปพลิเคชันเครื่องคิดเลขได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ เวลาเราใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยต้องการประชุม record หน้าจอหรืออะไรต่างๆ สามารถเซตคีย์ลัดได้ อันนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์เด็ดของเขาเลย ตัวคีย์บอร์ดพิมพ์ง่ายครับ มีการเว้นตัวระยะปุ่มเอาไว้ที่ประมาณ 1.5 มิลลิเมตรด้วยกัน มีไฟคีย์บอร์ดเป็น LED สีขาวนะครับ แล้วก็เรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อ อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เลยก็ว่าได้ครับ ตัวนี้จะมีตัว Thunderbolt 4 นะครับจำนวน 2 พอร์ตด้วยกันครับ แล้วก็จะมีตัวพอร์ตเล็กๆ ตัวนี้ครับ เขาจะมีตัวอะแดปเตอร์แปลงนะครับ เพื่อที่สามารถใช้งานกับอินเทอร์เน็ตสายแลนได้ เพราะแน่นอนการทำงานธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยสายแลนอินเทอร์เน็ตเสถียรที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวนี้ครับจะมีปุ่ม volume up volume down นะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงปรับในส่วนของตรงนี้ได้เลย มีไฟบอกสถานะฮาร์ดดิสก์แบตเตอรี่แล้วก็ standby พร้อมการใช้งานนะครับ แล้วก็ด้านข้างด้านนี้ครับ พอร์ตการเชื่อมต่อสำคัญสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็น HDMI ตัว USB Type A นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวแจ็คเสียบหูฟังไมโครโฟนจะอยู่ทางด้านขวามือ พร้อมกับตัวปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ จะอยู่ทางด้านข้าง แต่ว่าปุ่มเปิดปิดเครื่องตัวนี้ข้อดีนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าเวลาคุณโดนไปเนี่ย มันจะไม่ได้เป็นการแบบโดนปุ๊บ shutdown นะครับ เวลากดเปิดขึ้นมาอีกหนึ่งรอบ ก็จะเปิดได้ทันที มันจะเป็นเหมือนกับการล็อกหน้าจอนะครับ จะไม่ได้เป็นการ shutdown เพราะหลาย ๆ ครั้งเนี่ย เวลาใช้งานโน้ตบุ๊กเจอเผลอไปโดนปุ่ม power ปุ๊บ คอมดับทันที ตัวนี้ถือว่าสบายใจได้นะครับ ก็ทำออกมาให้เหมือนกับแท็บเล็ตมากที่สุด สามารถล็อกหน้าจอได้ แล้วก็จะใช้งานต่อก็คือกดได้ทันทีนะครับ เรื่องของการอัปเกรดนะครับ หรือว่าเรื่องของสเปค เครื่องนี้เนี่ยจะใช้เป็นตัว CPU Intel Core i5 ใน Generation ที่ 11 เป็นรหัส 1135G7 นะครับ ตัวนี้ 4 Core 8 Thread RAM เนี่ยอยู่ที่8 GB ด้วยกันนะครับ เป็นตัว LPDDR4 นะ X นะครับผมก็ RAM เนี่ยแอบน้อยไปนิดนึง ถ้าสมมุติใครจะซื้อมาใช้งานจริงเนี่ยก็แนะนำให้อัปเกรด RAM ดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าทางด้านหลังเขาจะมีช่องให้สามารถอัปเกรด RAM ได้อีกหนึ่งช่องนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายก็เขามี M.2 มาให้เนี่ยที่ความจุประมาณ 500 กิกด้วยกันเป็น NVMe ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วสำหรับเจ้า ASUS ExpertBook B5 OLED เครื่องนี้ครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองทดสอบการใช้งานกันดูดีกว่านะครับ ว่ารันโปรแกรมอะไรต่างๆ จะได้คะแนนเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับสำหรับเจ้า ASUS ExpertBook เครื่องนี้นะครับ ก็จะได้มาตรฐาน Intel Evo ด้วยเป็น Intel Core i5 Tiger Lake U นะครับ 1135G7 เป็น CPU แบบ 4 Core 8 Thread นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวโมเดลก็จะเป็น B330 ตัวนี้ RAM 8 GB bus 3,200 เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวประสิทธิภาพครับ CPU เนี่ยได้ที่ 491 ตัว Multi Thread เนี่ยอยู่ที่ 1,450 นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว SSD เขาให้มาเป็นแบบ NVMe เลยนะครับ ตัวนี้ก็ read ที่ 2,300 write ที่ 1,400 แล้วก็ Random 4K เนี่ยอยู่ที่ 60 เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของคะแนนระบบโดยรวมครับ PC Mark 10 เนี่ยได้คะแนนที่ 4,400 ถามว่าน้อยไหม ก็ต้องพูดว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กสายพกพาเน้นเบานะครับ performance อาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ว่าน้ำหนักตัวกินขาดก็ 4,400 ถือว่าใช้งานทั่วๆไปได้แบบสบายๆอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Cinebench R20 ครับ คะแนน Multi Thread อยู่ที่ 2024 Single Thread อยู่ที่ 507 แต้มด้วยกันนะครับ ก็อันนี้เป็นประสิทธิภาพโดยรวมของเครื่องนี้ครับผม ลองมาตัดต่อดูนะครับ อย่าง Expert Book เนี่ย เครื่องนี้จะจริงๆ ก็ตัดต่อได้นะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Iris Xe นะครับ เรื่องของ performance เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่า ก็เป็น footage เดิมเลย เรื่องของการ preview นะครับ สามารถ preview ได้ลื่นไหล ไม่มีอาการกระตุกนะครับเนี่ยสามารถลากย้ายโยก แล้วก็กดเล่นได้ทันทีแบบเรียลไทม์นะครับ ก็อันนี้ฟุตอาจจะไม่ได้มีเอฟเฟกอะไรเยอะเนาะเรามาลอง Export กันดูครับ ปั๊บเขาให้ครับ ตัวนี้จะปรับเป็น H264 Match Source นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าใช้ระยะเวลาในการ render เนี่ยประมาณกี่นาทีครับ มา โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ render ไปประมาณ 18-19 นาทีนะครับ ก็เรียกว่าใช้เวลาอาจจะค่อนข้างนานเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าตัวเครื่องเนี่ยมันมีแรมเพียงแค่8 กิกเท่านั้น ถ้าสมมุติมีแรมสัก 16 กิกเนี่ยก็น่าจะ render ได้เร็วมากกว่านี้ แต่ถ้าถามว่าตัดต่อไหวไหม render ได้หรือเปล่าก็ถือว่ายังทำงานได้อยู่ครับผม
You're not Peter Parker.
I'm sorry, what was your name again?
Dr. Otto Octavius.
ก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับประสิทธิภาพเจ้า ASUS ExpertBook เครื่องนี้นะครับ เรื่องของการระบายความร้อนจริงๆ ผมไม่ได้เปิดเช็คให้ดู แต่ว่าความร้อนเนี่ยจะอยู่ประมาณ 80-90 องศา แต่ว่าใช้งานจริงๆเนี่ยไม่เจอปัญหาเรื่องของอาการแฮงก์อาการค้างอาการดับนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับเขาเคลมเอาไว้ว่าสามารถใช้งานได้ 14 ชั่วโมง แต่ถ้าสมมุติเรามาใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงประมาณ 9-11 ชั่วโมงด้วยกันก็เรียกว่าเพียงพอต่อการทำงานทั้งวัน การชาร์จแบตเตอรี่เขามีตัวอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้ แต่ว่าเราสามารถไปหาซื้อตัวอะแดปเตอร์ชาร์จตัวเล็กๆนะครับเพื่อพกพาหรือว่าใช้ร่วมกับโทรศัพท์มือถือได้ เพราะว่าเครื่องนี้รองรับการชาร์จแบบ PD ชาร์จกันเลยนะครับก็ลองดูแล้วกันครับสำหรับเจ้า ASUS ExpertBook B5 OLED เครื่องนี้ ผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์นักธุรกิจแบบจริงจังได้แบบสบายๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ